สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับพี่ตุ๊กอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่อาปาเจโร่นะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD ไปแล้วหนึ่งคันมาวันนี้นะครับไปออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับ FORTUNER นะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือฟิล์มV-GARD นะครับวันนี้ฝนตกนะครับ ก็ต้องรีวิวกันในที่ร่มหน่อยนะครับส่วนรอบคันนะครับก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฟิล์มV-GARD แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ FORTUNER คันสวยคันนี้นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา ส่วนบานหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนรอบคันฝั่งคนขับนี่ครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มบานในนะครับของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้านี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดฝนตกนะครับมืดครึ้มก็ยังมองแล้วก็สบายตานะครับ และส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือนวัตกรรมที่ มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตาอันนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับบานหน้า ห้าสิบ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือฟิล์มมืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาไม่มีแร่เหล็กนะครับ Easy Pass นะครับสัญญาณทุกอย่างก็จะผ่าน ไปได้ด้วยดีนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีครับวันนี้ฝนตกไม่ดีเลย รีวิวในกลางแจ้งไม่ได้นะครับและนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่ร้านกาลาดตองแปดนะครับเพื่อทำการล้างรถลงฟิล์มฟื้นฟูแล้วก็นำมาตรงนี้นะครับวันนี้จอดไม่ได้นะครับเพราะฝนตก อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ช็อปในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ถาวรออโต้ช็อปในช่อง TikTok ด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกคันนะครับกับ Civic เอฟ อี นะครับกับฟิล์มV-GARD หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันป้ายแดงเช่นกันนะครับมาจากโชว์รูม นะฮะ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ